สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเนาะค่ะ อันนี้จักสิแม่นหมูรึสิเป็นหนูเนาะค่ะ ก็ลืมอ่านชื่อว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะค่ะ ก็เข้ามาร้านสัตว์เลี้ยงน่ารักเนาะค่ะ อ่า ก็ตั้งใจสิที่สิมาซื้อ มาซื้อเหยื่อเบ็ดเนาะค่ะ ก็คือตัวด้วงเนาะค่ะ เอาไป fishing เนาะค่ะ แต่ว่าเออหายังบ่เห็นก็เลยย่างเลาะเบิ่ง เขาก็มีสัตว์เลี้ยงหลายอันหลายแนวเนาะค่ะ ก็ย่างเลาะไปเลาะมาถามพนักงานขายแล้วก็ยังหาบ่เห็น อ้าวบ่เป็นหยังย่างเลาะเบิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็มาเห็นเลยค่ะอยู่ในตู้เย็น ลุงแดงก็มาเลือก เอาอันใดดีว่าซั่น ก็ได้ที่ต้องการแล้วก็ย่างกาย ตัวสัตว์เลี้ยงมีปลากัดนำเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ สงสัยสิมาจากทางบ้านเราก็บ่จักพี่น้อง ก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาบรรยากาศ ส่วนหลายก็จะเป็นพวกปลาเนาะค่ะ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานนั่นโน่นนี่ ย่างเลาะเบิ่งก็สบายหูสบายตาดีพี่น้อง งามๆเนาะค่ะ ปลาก็มีหลายแบบเนาะพี่น้อง ก็อาจจะมีพวกปลาทะเลนำก็อาจจะมีนะคะ ปลาเลี้ยงในตู้ทั่วไปค่ะ ปลาสวยงามเนาะค่ะ ปลาสอด ปลาบอลลูน ปลานี่มันคือเป็นสีนีออนเนาะพี่น้องงามดี ก็บ่เคยเห็นคือกันค่ะ ก็เห็นอยู่นี่ล่ะ งามดีพี่น้อง เย็นตาเย็นใจดี ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง